วัสดีค่ะ วันนี้ หนูจะมาทำ มายากลนิ้วขาด เริ่มจากวิธีการทำ วิธีการทำก็เขย่านิ้ว นี่ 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 พึบ นี่ พึบ นี่ พึบ นิ้วขาดนิ้วขาด น้องนอนดูพี่นอนกัน แม่ นี่มันดึกแล้วอะกู เข้าไปในอุโมงค์กันไป เข้าไปกัน ตาม